เครียดครึ่งแรกนำสองลูกครึ่งหลังโดนไล่มาสองลูก สี่นี่ไม่ใช่ยิงสี่ลูกนะ อันดับสี่เขามาแล้ว แต่แฟนผีทุกคนครับแมนยูลุ้นพื้นที่ยุโรปเต็มตัวนะอย่าไปลุ้นแชมป์เต็มตัวนะเดี๋ยวเพื่อนๆข้างล่างเนี่ยจะบอกว่าเราลุ้นแชมเปี้ยนชิพคิดดีๆนะอีกสิบหกทีมจะแซงแมนยูขึ้นไปตกชั้นร่วงลงไปแชมเปี้ยนชิพจะทำยังไงแต่พวกที่ล้อแมนยูเนี่ย ฮัลโหลข้างล่างสบายดีไหม เอาจริงๆก็คือแฟนผีอย่าเพิ่งเหลิงครับเรานำ สามศูนย์ แต่เกือบไม่ได้สามแต้มโชคดีมีลูกที่สี่แมนยูเลยกลับขึ้นไปที่สี่ ทุกคนคิดว่าใครเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดแล้วก็แย่ที่สุดสำหรับเกมนี้นะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะสำหรับผมเนี่ยดีที่สุดผมขอให้คาเซมิโร่เลยยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะแต่ต่อให้ไม่มีส่วนร่วมกับประตูเนี่ยขาดเขาแล้วเหมือนจะขาดใจจริงๆส่วนถ้าแย่ที่สุดก็แพทริกดอกูครับโอ้โหแค่คุณลงสนามมาโลกก็เปลี่ยนจริงๆครึ่งหลังนาทีที่หกสิบเอ็ดจังหวะเดียวที่เราเห็นเชตโก้ถ้าไม่รวมที่ยิงออกไปไหนไม่รู้เนี่ยเขาพลิกอย่างสวยแล้วก็จ่ายมาให้กับไบรอันเอมบูโม My name is Brian อีกแล้วและยิงเข้าไปลอดขาเข้าไปเสาแรกสุดสวยจริงๆก่อนได้ประตูนี้ลุคชอมีเหนียวรุดแต่ไปด้วยแต่ว่าแอนโทนีเทเลอร์โอเคเขาไม่ยอมเป่าจุดโทษให้แมนยูก็อย่าเป่าฟาวล์ลูกนี้นะแต่แล้วงานก็งอกเมื่อคุณเปลี่ยนโลกก็เปิดคุณเลยครับรูเบนอโมริมเปลี่ยนแพทริกดอกูลงมาแล้วไม่กี่นาทีหลังจากนั้นเนี่ยเขาเสียบอลกลางสนามแล้วต้องมาไล่เกือบโดนใบแดงดีที่เขาจับบอลห่างนะมันเลยไม่เข้ากดด็อกโซ่เพราะว่าควบคุมบอลไม่อยู่แต่ว่าเสียฟรีคิกในเขตอันตรายแบบนี้มาหาเทพเวลเบซิอุสยิงฟรีคิกเข้าไปถึงแม้จะไม่หนีมือมากแต่ลัมเมนส์ก็รับไม่อยู่ครับตีไข่แตกไล่มาสามประตูต่อหนึ่งครับลูกนี้ก็ไม่รู้จะต้องโทษใครเหมือนกันอาจต้องโทษดอกูแน่นอนที่ทำเสียฟาวล์แล้วก็เกือบเสียใบแดงแล้วก็เสียฟรีคิกด้วยแต่ว่าเรื่องของฟรีคิกเนี่ยอาจจะเป็นลัมเมนส์หรือเปล่าที่บอลมันไม่หนีตัวแต่ว่าพุ่งไม่ถึงหรือว่าการสั่งกำแพงให้มันมีช่องโหว่และเป็นช่องนี้นี่แหละที่เวลเบกมหาเทพนะแคบๆก็ยิงไปได้แล้วแรงพอที่จะเป็นประตูแล้วแมนยูไปสร้างงานสร้างอาชีพนาทีบาปโดนตีไข่แตกไล่จี้เข้ามาสามประตูต่อสองจากลูกเตะมุมเข้าไปเสาแรกครับจากคอสโตลาสแต่กรรมการทดเวลาเจ็ดนาทีเอาอะไรมาเจ็ดนาทีไม่รู้จะโดนหรือเปล่าไม่ครับยิงได้เพิ่มจากไอเดนเฮเว่นตัดกลางสนามได้และบูโน่ข้ามหลอกมาเป็นไบรอันเอมบูโมเจ้าเก่า twenty-six years old from Cameroon ยิงเข้าไปเสยคานเรียบร้อย สี่สอง และสองประตูในเกมนี้ของไบรอันเอมบูโมทำให้เอมบูโมมีส่วนร่วมกับประตูใส่ไบรตันไปแล้วแปดประตูทำให้ไบรตันเป็นทีมที่ไบรอันเอมบูโมคุกคามได้มากที่สุดในอาชีพเขาเทียบเท่ากับเซาท์แฮมป์ตันที่แปดประตูแล้วตอนนี้พี่ๆลิเวอร์พูลโดนเบรนท์ฟอร์ดนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ด้วยช่วยกันเอาใจช่วยพี่ๆลิเวอร์พูลกันนะให้แซงแมนยูกลับขึ้นไปนะคือไม่ค่อยชินอากาศตรงเนี้ยขนลุก